คนหนึ่งนะครับอยากหมดหนี้ไอคนที่ไม่มีหนี้ก็อยากจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินต้องกัดฟันทำงานประจำที่ตัวเองไม่ได้ชอบทำสิ่งที่ตัวเองไม่ได้รักเพราะว่าคุณเนี่ยติดกระดุมเม็ดแรกผิดไง วันนี้ผมกำลังให้รื้อกระดุมแล้วก็มาติดกระดุมเม็ดใหม่ติดกระดุมให้มันถูกอีกครั้งโดยการเริ่มต้นจากการรู้ตัวเองก่อนว่าตอนนี้คุณอยู่จุดไหน ใครที่เคยรู้สึกว่า ทำไมกูต้องเป็นหนี้ด้วยวะกูแบบแทนที่กูจะแบบได้ใช้ซื้อบางสิ่งบางอย่างที่อยากได้อยากจะพาลูกไปเรียนโรงเรียนดีๆนะครับอยากจะแบบว่าซื้อของขวัญให้แฟนของเราหรือแบบเราอยากจะกินอาหารที่คนอื่นก็กินบ้างเราอยากจะมีโมเมนต์ที่แบบว่าเออกูขอนอนพักบ้างแต่เสาร์อาทิตย์กูต้องกัดฟันมาขายของมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกอึดอัดนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังถ้าวันนี้คุณเอาไปกลับไปทำนะคุณจะได้มีอิสรภาพทางการเงินได้ไวขึ้นอันที่สองก็คือคุณจะได้แบบลดหนี้แล้วก็ปลดหนี้สักทีอย่างน้อยนะสามปีถึงห้าปีแล้วไปใช้ชีวิตอย่างมีอิสรภาพคือมันไม่ได้บอกว่าทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้หายเลยนะผมต้องบอกก่อนนะว่าผมใช้สูตรนี้นะแล้วชีวิตผมดีขึ้นภายในสามปี สองถึงสาม ปีเท่านั้นเองอันที่หนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณคือ หนึ่ง คุณต้องทำงบการเงินครับคือบางคนมองว่าเอ้ยงบการเงินแม่งเป็นเรื่องของแบบธุรกิจขนาดใหญ่หรือเปล่านะครับงบการเงินมันเป็นเรื่องของแบบตลาดหุ้นหรือเปล่าอยากจะบอกความจริงให้นะครับว่า ไม่เกี่ยวเลยฮะงบการเงินส่วนบุคคลก็สามารถทำได้นะครับงบการเงินส่วนบุคคลเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งคุณจะต้องรู้รายรับของคุณเงินเดือนเงินแบบพิเศษโบนัสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย คุณต้อง list ออกมาแล้วก็เขียนลงไปในใบงบนี้ใครไม่เป็นคุณพิมพ์มาถามคุณพิมพ์เข้าไปที่ Line at at money six pack นะครับมันจะมีระบบอัตโนมัติเนี่ยส่งให้กับคุณเลยเกี่ยวกับทั้งใบงบใบแจ้งภาระหนี้สินนะครับแล้วก็วิธีการเขียนงบนะครับคุณต้องทำเพราะว่านะครับหลายคนเป็นหนี้แล้วผมบอกว่า ผมจะไม่คุยกับใครเลยนะถ้าไม่ได้ทำงบการเงินให้ผมบางคนทำงบการเงินมาแบบชุยๆคือทำส่งมาชุยๆเนี่ยผมก็จะไม่ดูให้นะครับผมจะบอกให้กลับไปทำมาใหม่เพราะ งบการเงินมันเป็นเหมือนจุด A นะครับ ผมถามคุณอย่างนี้ดีกว่าถ้าวันนี้นะผมอยากให้คุณไปไปที่ชั้น ยี่สิบสาม คุณจะกดลิฟต์ขึ้นหรือลิฟต์ลงครับและถ้าเกิดผมบอกคุณว่าคุณกดขึ้นไม่ได้นะเพราะตอนนี้คุณอยู่ชั้นยี่สิบห้างบการเงินครับจะเป็นตัวบอกว่าตอนนี้คุณอยู่ชั้นไหนในตึกนั้น คุณจะได้รู้ว่าคุณจะต้องกดลิฟต์ขึ้นหรือลิฟต์ลงเพื่อไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้เลยว่าคุณอยู่ชั้นไหนคุณจะไปรู้ได้ยังไงว่าคุณจะกดลิฟต์ขึ้นหรือลิฟต์ลงงบการเงินจะเป็นตัวบอกคุณว่า คุณจะต้องเริ่มทำอะไรในงบการเงินผมพูดคร่าวๆนะฮะหนึ่งก็คือรายรับ นะคุณจะต้องรู้รายรับของคุณนะครับอันที่สองคือคุณจะต้องรู้รายจ่ายรายจ่ายตรงนี้ถ้าคุณไม่รู้คุณต้องจดบันทึกครับและอันที่สามครับงบการเงินนี้จะต้องมีภาระหนี้สินครับอันที่สี่คือมี asset ก็คือ asset คือทรัพย์สินครับ หนี้สินของคุณคุณจะต้องรู้ครับคุณจะต้องสามารถจดออกมาได้ว่าคุณเป็นหนี้อะไรเท่าไหร่กี่บาท ไม่รู้ก็ต้องโทรไปถาม call center คุณกรอกมาไม่ครบสุดท้ายผมก็ไม่สามารถช่วยคุณได้เพราะข้อมูลไม่เพียงพอในการตัดสินใจครับคือถ้าเกิดวันนี้คุณมีตังค์แบบ income มากแบบมากมากแล้วคุณใช้น้อยน้อยอาจจะไม่มีปัญหาทางการเงินก็ได้แต่เพราะว่าคุณเนี่ยติดกระดุมเม็ดแรกผิดไง วันนี้ผมกำลังให้ลื้อกระดุมแล้วก็มาปิดติดกระดุมเม็ดใหม่นะฮะติดกระดุมให้มันถูกอีกครั้งโดยการเริ่มต้นจากการรู้ตัวเองก่อนว่าตอนนี้คุณอยู่จุดไหนอันที่สองครับ อันนี้ผมให้คุณทำทุกๆเช้า ผมเองนะครับโพสต์ออมเงินนะครับให้กับคุณในหน้าแฟนเพจทุกๆวันตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้นั่นคือข้อสองครับคือให้คุณเริ่มเก็บออมเงินครับคือแม่งมันดูเป็นเรื่องไร้สาระนะฮะดูเป็นเรื่องแบบว่าเฮ้ยกูเป็นหนี้อยู่กูออมไม่ได้หรอกคือมันเป็นข้ออ้างของคนที่พร้อมจะแบบไม่สำเร็จอะไร้สาระมากครับ สิ่งที่คุณควรจะต้องจ่ายก่อนคือจ่ายกับตัวเอง คำว่าจ่ายกับตัวเองในที่นี้คือคุณต้องเริ่มเก็บออมก่อนเดือนละกี่บาทก็ได้เดือนละ หนึ่งพัน เดือนละห้าร้อยอย่างที่ผมเขียนนะก็คือว่าให้ออมอย่างน้อยวันละห้าบาทคุณจะหยอดทุกวันหรือไม่หยอดทุกวันผมไม่รู้นะแต่ผมโพสต์ให้กับคุณทุกๆเช้า ถามว่าผมขี้เกียจไหมก็มีขี้เกียจ แต่ผมรอผมนึกถึงสายตาของคนที่รอคอยอยู่ที่เขาจะแบบ จะโพสต์ออมเงินไปกับเราอะ หลายคนนะปีสองปีที่ผ่านมาชีวิตเปลี่ยนว่าแค่เริ่มออมตั้งแต่ห้าบาทจนถึงยี่สิบบาทออมไปทำไมนะครับออมไปเพื่อ ลงทุนเพิ่ม หรือออมไปเพื่อปิดหนี้ นะฮะ ถ้าเกิดคุณทำงบการเงินได้แล้วเนี่ยนะฮะคุณจะเริ่มเห็นแล้วว่าคุณจะใช้เงินตรงนี้ไปกับอะไรเพราะว่าอะไรเพราะคุณจะเห็นทั้งหนี้สินทั้งทรัพย์สินคุณจะได้ manage ตัวเองถูกจริงไหมแล้วเงินออมเนี่ยนะครับคุณจะสามารถตัดสินใจว่าเอาเงินออมนั้นเนี่ยไปปิดหนี้ดีเปล่าเออหรือเอาเงินออมนี้เนี่ยนะครับ ไปลงทุนเพิ่มดีนะฮะโอเค ข้อที่สามคือ ฉลาดในการปิดหนี้ครับคำว่าฉลาดในการปิดหนี้คืออะไรนะครับคือคุณจำเป็นจะต้อง list นะครับ list หนี้สินของคุณทั้งหมดมาวิเคราะห์ว่าหนี้ก้อนไหนควรจะปิดก่อน หนี้ก้อนไหนควรจะปิดหลังหรือหนี้ก้อนไหนอาจจะยังไม่ปิดไปรอเจรจาต่อรองในชั้นศาล คุณจำเป็นมากๆเลยที่จะต้อง จดและก็บันทึก แล้วก็เขียนรายละเอียดทุกอย่างในการเป็นหนี้ของคุณในครั้งครั้งนั้นแล้วมาวิเคราะห์เพราะว่าพอมันมีเงินออมเสร็จปุ๊บคุณก็ย้อนกลับมาดูหนี้สินของคุณแล้วก็ดูว่าปิดก้อนไหนดีปิดก้อนนี้ดีไหมก้อนนั้นดีไหมก้อนนี้เจรจาก่อนไหมหรือก้อนนี้ยังแบบค้างไว้ก่อนได้น้องบางคนนะครับ inbox มาหาผมแล้วก็บอกว่าโค้ชคะไม่แน่ใจว่า ขึ้นศาลเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรกับชีวิตไหมนะครับผมต้องบอกก่อนนะว่าคุณแค่เป็นหนี้เฉยๆครับคุณไม่ได้ฆ่าใครตาย คุณต้องไปศาลนะครับเขาโทรมาทวงหนี้คุณก็แค่บอกว่าไม่มีก็แค่นั้นก็คุณไม่มีจริงๆนี่หว่าถ้าคุณมีคุณก็ใช้แล้วจริงป่ะ ถูกไหมก็วันนี้คุณไม่มีคุณก็แค่บอกเขาไม่มีถ้าจะฟ้องก็ฟ้องก็ได้ได้หมายศาลมาคุณก็ไปศาลไปปรึกษาทนายก่อนนะครับ เขามีทนายอาสาอยู่คุณไปปรึกษาเลยเป็นหนี้เนี่ยเขาเป็นกันเยอะแยะ ไอ้คนไม่เป็นหนี้แม่งไม่ทันสมัยดิ <laughs> นึกออกไหมคนเป็นหนี้ดีทันสมัยเพราะเป็นกันทั้งนั้นเลยถูกป่ะนะพอคุณทำงบการเงินถูกไหมคุณจะเห็นว่าคุณจะต้องจ่ายหนี้เดือนเท่าไหร่คุณเอาเงินก้อนนั้นนะห้ามเอาไปใช้เลยนะคุณเอาเงินที่ควรจะใช้หนี้เก็บไว้สมทบเพื่อรอวันในการ haircut คือในการเจรจาต่อรองนะครับว่าวันนี้เนี่ยคุณเป็นหนี้ธนาคาร A อยู่สมมติเป็นหนี้อยู่ หนึ่งหมื่น บาท แต่ตอนนี้คุณเก็บตังค์ได้ หกพัน บาท คุณก็ต่อรองเขาว่าเนี่ยถ้าเกิดให้ปิดหนี้เนี่ยนะครับลดต้นลดดอกหน่อยเนี่ยเหลือ หกพัน เราปิดได้เลยจบไหมถ้าจบเนี่ยเราจะเอา หกพัน เนี่ยให้เขา ถ้าธนาคาร A ไม่ตกลงคุณจะต่อรองเอาหนี้ตรงเนี้ยไปให้ธนาคาร B แล้วนะถ้าธนาคาร A อยากได้เงินเราเนี่ยปิดกับเราเหอะนี่เขาเรียกว่าการ haircut เป็นการเจรจาต่อรองเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถที่จะปิดหนี้ได้เร็วขึ้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณก็คือคุณต้องใช้หนี้อย่างฉลาด วางแผนอย่าใช้อารมณ์อย่างเดียวแล้วก็มนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะครับมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะครับที่อยากจะมีอิสรภาพเนี่ยนะ คุณก็จำเป็นจะต้องมาโฟกัสเรื่องหนี้ด้วย ถึงคุณยังสามารถจ่ายหนี้ได้อยู่นะแต่คุณก็ต้องทำอะไร คุณอาจจะต้องทำงานเสริมเพื่อจะปิดหนี้บางหนี้แล้วสามารถที่จะใช้ชีวิตให้เบาขึ้นบางคนใช้ชีวิตไม่เคยเบาเลยนะอยากมีนั่นอยากมีนี่อยากซื้อนั่นอยากซื้อนี่สุดท้ายแม่งเหลือแต่หนี้อย่างเดียวคุณก็ต้องกัดฟัน แล้วก็ยังทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำอยู่นั่นแหละอันที่สี่ครับพัฒนาทักษะในตัวคุณครับคือวันนี้มึงเกิดมาแล้วมึงจะสามารถขี่จักรยานได้เลยไหมไม่ได้ดูว่าก็ต้องเคยล้มมาก่อนก็ต้องมีความไม่มั่นใจในการขี่จักรยานเช่นกันครับ ทักษะการทำเงินของคุณเช่นกันฮะ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณยังไม่มีทักษะเรื่องไหนคุณก็ไปพัฒนาทักษะในสิ่งที่คุณขาดอยู่วันนี้คุณอาจจะขายของออนไลน์ก็ได้อะวันนี้คุณแบบขายครีมคุณไม่มีทักษะในการโพสต์ขายคุณก็ต้องพัฒนาทักษะในการเขียนคอนเทนต์ในการโพสต์ขาย คุณก็ต้องพัฒนาทักษะในการปิดการขายคุณก็ต้องพัฒนาทักษะนะครับในการขายของคุณ เพื่อที่ทำให้คุณสามารถสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นหรือถ้าเกิดคุณเนี่ยเป็นทำงานประจำนะคุณไม่มีทักษะทางด้านการลงทุนในหุ้นในอสังหาในบิตคอยน์ในอะไรแล้วแต่คุณไม่เคยมีเลยคุณก็จำเป็นที่จะต้องไปพัฒนาทักษะทางด้านการลงทุนเพิ่มเติม เพื่อเอาไว้ทำให้คุณสามารถมีรายได้เสริมมีทางเลือกอื่นแล้วทางเลือกนั้นมันเข้มแข็งมากพอมันสตรองมากพอ คุณก็จะได้สามารถเลิกทำงานที่คุณไม่ชอบจนเหลือเฉพาะงานที่คุณชอบไงล่ะเชื่อผมเถอะ ผมพลิกชีวิตจากสี่อันนี้เอง จริงๆ ผมพยายามจะสรุปทั้งหมดให้คุณทำโดยถ้าเกิดวันนี้คุณเนี่ยนะครับยังไม่เป็นหาเป็นเหวอะไรเลยเนี่ยนะครับคุณทำงบการเงินให้ได้ก่อนคุณจะได้รู้ตัวว่าตอนนี้คุณติดลบเท่าไหร่ต่อเดือน คุณตัดอะไรได้บ้างไหมคุณประหยัดอะไรได้บ้างไหมคุณไปเจรจาหนี้สินได้ไหมนะครับหรือคุณมีทรัพย์สินอะไรที่สามารถเอามาขายได้เพื่อจะปิดหนี้เขาหรือคุณจะต้องไปเจรจาต่อรองกับใครเพื่อที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถนะครับที่จะปิดหรือเจรจายืดหนี้ลดหนี้ชำระหนี้นะคุณลองไปดูคุณต้องมีเงินเก็บเงินออมนะครับถึงคุณจะเป็นหนี้คุณก็มีเงินออมได้ถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จนะครับถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นอิสระสักที สามถึงห้า ปีคุณทำแบบนี้ ตลอดเวลา จริงๆผมทำแบบนี้มา สองสาม ปีชีวิตผมเปลี่ยนเลย คุณก็เช่นกันอึดอัดหน่อยกัดฟันหน่อยเหนื่อยหน่อยนอนน้อยกว่าคนอื่นหน่อยโดนเพื่อนแซวหน่อยเนี่ยผมโดนแซวตลอดเลยตอนขายของตลาดนั้นนะโดนเพื่อนแซวแต่เชื่อผมเถอะว่า ถ้าเกิดคุณทำอย่างเงี้ยสักสองปีสามปีคุณจะเริ่มเห็นทางออกคุณจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่คุณค้นหาจนเป็นตัวคุณ แล้วคุณก็เฮ้ยอันนี้แม่งทำเงินได้แล้วคุณขยี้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 แม่งสุดท้ายคุณจะสามารถเจอช่องทางการทำเงินที่เป็นของคุณ อย่างที่บอกวันนี้ผมไม่สามารถบอกคุณได้ว่า คุณทำ แบบผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะสำเร็จแบบผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณกับผมมีประสบการณ์ในชีวิตที่แตกต่างกันโอเค คุณจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่าใช่สำหรับคุณ ให้ gut feeling ให้หัวใจของคุณบอกคุณว่าคุณทำสิ่งนี้แหละแม่งทำได้เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำครับแล้วก็อย่าลืมทำในสิ่งที่ดีนะฮะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับ